อ่าสวัสดีครับ ทีมงานนะครับ <laughs> ทีมงาน เอฟ ซี ตอนนี้กำลัง ปรับภูมิทัศน์บ้านนะครับ <laughs> ตอนนี้พี่กำลัง เกลี่ยดินหินคลุกครับ ให้สวยงามนะครับ ให้บ้านดูแลดูดีนะครับผม <laughs> ตอนนี้กำลังปรับปรุงบ้านนะฮะ พื้นพื้นนะฮะเป็นพื้นทรายฮะหินคลุกลงฮะ จะได้สวยงามนะครับ นะครับ แล้วก็ เก็บหญ้าครับหญ้าหญ้าขึ้นยาวมากฮะก็เลย ให้ทีมงานให้พี่นะครับช่วยเก็บนะครับ <laughs> หญ้านะครับ ภูมิทัศน์หน้าบ้านนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับเวลาเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> บ้านจะได้ดูสวยงามสะอาดตานะครับ เอาไว้ <laughs> ต้อนรับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ที่จะมาเยี่ยมเยียนนะครับ <laughs> ที่บ้านนะครับ ยินดีต้อนรับเสมอครับผม ทีมงาน เอฟ ซี นะครับ <laughs> ตอนนี้กำลัง ปรับภูมิทิศภูมิทัศน์ <laughs> ผิดจุดผิดจุด <laughs> นี่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ ปรับภูมิทัศน์นะครับข้างข้างนะฮะ นะฮะนะครับ ดูเรียบร้อยสวยงามนะครับผม <laughs> นะครับ รีวิวนะครับ บ้านบ้านนะฮะ บ้านสวน <laughs> บ้านสวนนะครับ นครปฐมอำเภอดอนตูมนะครับตำบลลำเหยนะครับผม <laughs> จะให้ดูภูมิทัศน์นะครับ ตอนนี้ปรับเกลี่ยข้างหลังนะฮะ ปรับเกลี่ยตอนนี้เผาวัชพืชนะครับ ผม ครับนะครับ เผาวัชพืชในด้านหลังบ้านนะครับ ผม ผลงานการจัดการเกลี่ย นะครับ จะโล่งตาครับสะอาดตาครับผม ครับผม ภูมิทัศน์หลังบ้านครับตัวนี้ หลังบ้านก็จะมีไร่ข้าวโพดไร่ผัก ต่างๆนานานะครับ <laughs> ทำตลอดปีครับเพราะมีคลองส่งน้ำมาตลอดนะครับ ที่บ้านนะครับผม ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม บรรยากาศหลังบ้านนะครับ หลังบ้าน ปรับเกียร์เรียบร้อยนะครับ นะครับบรรยากาศหลังบ้านครับ เก็บเกียร์เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต้นขนุนคนต้นนี้จะอร่อยมากครับ เหลืองใบเตยครับเวลาออกลูกก็กินหวานมันครับ <laughs> ครับ บรรยากาศหลังบ้านนะครับ สวนสวน <laughs> ครับผม คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม